ฤกษ์ขอเงินพระจันทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอโชคลาภวาสนาเสริมสุขภาพทางการเงิน ท่านผู้ฟังครับ วันมงคลในการอธิษฐานขอเงินพระจันทร์นั้น เป็นการอธิษฐานขอรับพลังแห่งโภคทรัพย์ ซึ่งเป็นวันจันทร์ดับ หรือวันอมาวสี เป็นวันที่สวรรค์โลกมนุษย์และบาดาลเปิดถึงกัน เป็นพลังถึงชั้นฟ้าถึงดินถึงบาดาล ให้ทั้งสามโลกนั้นเปิดพลังทรัพย์ถึงกัน ซึ่งจะเกิดขึ้นเดือนละหนึ่งครั้ง และสามารถตรวจสอบได้จากฤกษ์ขอเงินพระจันทร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันอมาวสีหรือวันขอเงินพระจันทร์ ซึ่งจะเกิดขึ้นเป็นประจำของทุกๆเดือนนั้น ก็คือวันที่ดวงจันทร์นั้นดับสนิท แม้ว่าเราจะไม่เห็นพระจันทร์ แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่พระจันทร์กำลังก่อกำเนิดพลังขึ้นใหม่ เป็นวันพระจันทร์ที่มีพลังและทรงพลังดีที่สุด เพราะพระจันทร์คือส่วนหนึ่งของการทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ จึงมีความเชื่อกันในการอธิษฐานขอพร เพื่อเป็นสิริมงคล และเป็นขวัญกำลังใจที่ดีแก่ตัวเราเอง สำหรับฤกษ์ขอเงินพระจันทร์ในช่วงครึ่งปีหลัง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่วันต่างๆดังต่อไปนี้ เดือนกรกฎาคมตรงกับวันอังคารที่ สิบแปด เวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบสามนาที เดือนสิงหาคมตรงกับวันพุธที่ สิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาที เดือนกันยายนตรงกับวันศุกร์ที่ สิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที เดือนตุลาคมตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบห้า เวลา ศูนย์นาฬิกาห้าสิบหกนาที เดือนพฤศจิกายนตรงกับวันจันทร์ที่ สิบสาม เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาที และเดือนสุดท้ายของปี เดือนธันวาคม ตรงกับวันพุธที่ สิบสาม เวลา หกนาฬิกาสามสิบสามนาที สำหรับเดือนมิถุนายนนี้ วันอมาวสีตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที เคล็ดลับการขอเงินจากพระจันทร์ในวันอมาวสีหรือวันจันทร์ดับ ท่านให้กระทำดังนี้ สำหรับผู้ประสงค์ในการเปิดฤกษ์ในการขอทรัพย์วันขอเงินจากพระจันทร์และการอธิษฐานเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภตามปรารถนานั้น สามารถใช้ฤกษ์ที่เรานำมาฝากเป็นตัวยุทธ โดยพิธีกรรมนั้นให้กระทำดังนี้ หนึ่ง เตรียมกระเป๋าสตางค์ที่เราใช้อยู่ประจำ ควรเป็นกระเป๋าสตางค์ที่อยู่ในสภาพดีสมบูรณ์ไม่รั่วและไม่ขาด สอง เตรียมเงินที่เรายังไม่จำเป็นต้องใช้เพื่อเป็นการเปิดฤกษ์เปิดทรัพย์ให้กระเป๋าสตางค์ สาม การใช้ฤกษ์ที่ถูกต้องให้ทำในเวลาฤกษ์ที่กำหนดไว้นับล่วงหน้า สิบสอง ชั่วโมงและนับถอยหลัง สิบสอง ชั่วโมง สี่ เงินในส่วนที่จำเป็นจะต้องใช้ระหว่างนี้ให้แยกเอาออกแบ่งเอาออกต่างหาก ห้า จัดระเบียบกระเป๋าสตางค์ให้เรียบร้อยเคลียร์ใบเสร็จจัดการขยะที่อยู่ในกระเป๋ารวมทั้งตั๋วจำนำต่างๆหรือหลักฐานหนี้สินไม่ควรมีไว้ใส่ไว้ในช่วงอธิษฐาน หก ผู้ที่อาศัยอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนให้ยึดเวลาฤกษ์จากประเทศไทยเป็นหลัก เจ็ด ก่อนอธิษฐานขอทรัพย์ให้สวดมนต์ไหว้พระเสียก่อนแล้วจึงสวดมนต์ขอเงินจากพระจันทร์ แปด ผู้ที่ต้องการอธิษฐานขอความสำเร็จทางการเงินไม่ว่าจะเป็นการทำสัญญาซื้อขายการลงทุนสามารถทำแบบเดียวกันได้ในเวลาเดียวกันกับฤกษ์ขอเงินจากพระจันทร์ได้เช่นกัน ในการสวดพระคาถาขอเงินจากพระจันทร์นั้นให้สวดพระคาถาสุริยประภาจันทรประภาซึ่งเป็นพระคาถาจากสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีหรือสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรให้สวดพระคาถานี้ในวันขอเงินจากพระจันทร์ เริ่มโดยการตั้งนะโมสามจบแล้วจึงกล่าวพระคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอกจักขุนาลิเกลาสุริยประภาลาหูคาหาสัตตะรัตนะสัมปันโนมณีโชติระโสยถาสุวรรณเนยรัชตะสมิทธาอหังวันทามิเมสทา เอกจักขุนาลิเกลาจันทรปภาราหูคาหาสัตตะรัตนะสัมปันโนมณีโชติระโสยถาสุวรรณรัชตะสมิทธาอหังวันทามิเมสทา จากนั้นก็ให้อธิษฐานขอพรตามปรารถนาไว้ ขอให้ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลจงมีทรัพย์ยังประโยชน์เพิ่มพูนพอกพูนในทางทรัพย์ฟ้าและดินบุญกุศลของข้าพเจ้าพรจากเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีของพระ ยานาคราชที่เป็นเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติจงช่วยประทานพรให้บังเกิดทรัพย์ไหลมาเทมาสู่กระเป๋าของข้าพเจ้าอย่างนี้ไปตลอดเดือนนี้จนถึงวันขอเงินจากพระจันทร์วาระต่อไปให้เป็นมงคลโชคเป็นมงคลชัยให้มีทรัพย์สินพูนทวีมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาณชาลีติ ต่อด้วยบทสวดคาถามหาลาภ นะมามีมา มหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ระชะตังวา มะนีวา ทะนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิ เอหิ อาคัจเฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง ท่านผู้ฟังครับ สิ่งสำคัญในการขอเงินขอโชคขอลาภจากพระจันทร์นั้น เมื่อเราได้มาแล้ว เราต้องมาเก็บใส่กระเป๋า นั่นก็คือกระเป๋าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง กระเป๋าที่เราจะใช้ขอพรขอโชคขอลาภขอเงินจากพระจันทร์นั้น ควรเป็นกระเป๋าที่มีความสมบูรณ์ ไม่มีรูขาดมีรอยขาด ซึ่งการชำรุดการฉีกขาดนั้น ก็เป็นการบ่งบอกถึงความไม่เรียบร้อย ถึงความรั่วไหล การมีรูเงิน การมีกระเป๋าที่มีรูทะลุรั่วไหลนั้น จึงไม่ควรเป็นใช้เป็นกระเป๋าในการขอโชคขอลาภจากพระจันทร์ และอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนั่นก็คือ สีกระเป๋าที่เป็นมงคลตรงกับวันเกิดของแต่ละคน สีของกระเป๋าสตางค์ที่เป็นสีมงคลตามวันเกิดได้แก่ หนึ่ง ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีเขียวสีดำหรือสีม่วง และหลีกเลี่ยงการใช้กระเป๋าสตางค์สีโทนฟ้าสีน้ำเงิน สอง ผู้ที่เกิดวันจันทร์ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีส้ม สีแสดสีน้ำตาล สีดำ และม่วงเข้ม หลีกเลี่ยงการใช้สีกระเป๋าสตางค์พวกสีแดง สีแดงเข้มหรือสีเลือดนก สาม ผู้ที่เกิดวันอังคารควรใช้กระเป๋าสตางค์สีน้ำตาล สีแสด สีม่วงพาสเทล และหลีกเลี่ยงการใช้กระเป๋าสตางค์สีขาว สีเหลืองมัสตาร์ด สีเทา หรือสีเทาอ่อน สี่ วันพุธกลางวันควรใช้กระเป๋าสตางค์สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน และสีม่วงพาสเทล หลีกเลี่ยงการใช้กระเป๋าสตางค์สีชมพู ห้า วันพุธกลางคืน ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีเหลืองมัสตาร์ด สีเหลืองอ่อน สีขาว สีเทาอ่อน สีชมพู และควรหลีกเลี่ยงการใช้กระเป๋าสตางค์สีแสด สีส้ม สีน้ำตาล สีน้ำตาลอ่อน หก วันพฤหัสบดี ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีแดงเพลิง สีแดงสด สีเหลือง สีเหลืองมัสตาร์ด สีเหลืองเข้ม สีขาว และควรหลีกเลี่ยงการใช้กระเป๋าสตางค์สีดำ สีม่วงเข้ม สีน้ำตาล เจ็ด ผู้ที่เกิดวันศุกร์ ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีชมพู และสีเขียวพาสเทล หลีกเลี่ยงการใช้กระเป๋าสตางค์สีม่วงพาสเทล แปด ผู้ที่เกิดวันเสาร์ ควรเลือกใช้กระเป๋าสตางค์สีฟ้า สีฟ้าคราม สีน้ำเงิน สีแดงสด หลีกเลี่ยงการใช้กระเป๋าสีเขียวและก็สีเขียวพาสเทล ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ การอธิษฐานขอพรจากพลังดวงดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่เกิดผลสำเร็จเลยหรือสำลิดผลเลย หากผู้อธิษฐานนั้นไม่ลงมือทำนอนรอคอยแต่โชคชะตา เพราะว่าพื้นฐานของการอวยพร การอำนวยชัยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น ก็คือคุณจะต้องทำในส่วนของคุณอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ ส่วนที่เหลือก็คือคุณไม่สามารถควบคุมได้นั่นเอง คือเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังดวงดาว หรือแรงผลักดันช่วยส่งเสริมให้พลังความสำเร็จเกิดขึ้นได้เร็วยิ่งขึ้น ดังนั้นการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเหล่านั้นจะไม่ช่วยอะไรเลย หากว่าผู้ขอพรนั้นไม่มีความเพียรพยายาม ไม่มีความกตัญญูรู้คุณ ไม่มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่มีการทำบุญสุนทาน เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานของความสำเร็จ การขอพรจะสำเร็จ ก็ต้องประกอบด้วยผู้ขอพรต้องลงมือปฏิบัติด้วยความมานะอุตสาหะด้วย การขอพรต่างๆจึงจะสำเร็จผล และในช่วงครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ขอให้เป็นปีแห่งความสำเร็จร่ำรวยเงินทอง พ้นโรคพ้นภัย ทุกท่านทุกดวงชะตาด้วยเทอญ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ